เดชก็ไปถามผบ.ตร.เลยวันนี้
ว่าเกี่ยวข้องไหม
ค่ะ
เกี่ยวกับการตั้งผบ.ตร.คนใหม่ในวันพุธที่จะถึงนี้หรือเปล่าไปดูนะพิเศษพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัส ท่านให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะบอกว่า
ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวแบบ ไม่รีวิวดิ เรียกว่าอะไรวะ เอาหลุด จะมา สร้างห้องเล่นนะเพื่อนนะครับ
ผบ.ตร.คนใหม่
มันเป็นเรื่อง
ที่เสียงผมเป็นอย่างนี้ก็คือ
ในคดีพนันออนไลน์
ท่านบอกแบบนี้ครับว่าที่ไปค้นบ้านโจ๊ก
<coughs> เจ็บคอครับเจ็บคอ
เพราะมันมีคดีพนันออนไลน์ซึ่ง
ก็เป็นหวัดนิดหน่อยครับ
เกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่ชื่อมินนี่
เป็นอีกแล้วนะครับ
และไปขยายผลถึงตำรวจ8 นาย
ไม่รู้เป็นอะไรเลย
พลเรือน15 นาย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยท่านผบ.ตร.ก็บอกว่ายังไม่เกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กนะ เพียงแต่ตำรวจ8 นายเป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊ก
โอเค
ลูกน้องเนี่ยเกี่ยวแต่บิ๊กโจ๊กเนี่ยยังไม่เกี่ยวนะ
นักข่าวก็ถามว่าเอาจริงๆนะ
คอมเมนต์ความคิดเห็นมาด้วยนะครับ
มันเป็นความขัดแย้งในองค์กรตำรวจนะ หรือเรื่องการเมืองผบ.ตร.ไหม
ว่า
ท่านดำรงศักดิ์บอกว่าไม่ใช่
คลิป เปิดคลิปเนี่ยผมเป็นยังไงบ้างนะครับ
ไปถึงใครก็เท่านั้นเอง
เกี่ยวกับพี่ชิวัตรครับ
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนทุกเรื่องถึงแค่ไหนก็แค่นั้นก่อน
กับบักนี่ครับลาเวนแม่ง
ตามข้อมูลของฝ่ายดำเนินการหรือฝ่ายสอบสวนว่า
ก็คำหยาบครับ
นักข่าวก็เลยถามนะครับว่า
IPG ไม่ใช่ครับ
คนก็จะมองแล้ว ใกล้เลือกผบ.ตร.
ค่ะ
มันเป็นความขัดแย้งระดับสูงของ
ก็จะมาคุยกันนะ
ในฐานะท่านเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดแล้วจะบอกยังไงผบ.ตร.ก็บอกว่า
สำหรับ
ก็ตามข้อเท็จจริง
เพื่อน
ข้อเท็จจริงคือว่าตำรวจไปค้นหลายจุด เดี๋ยวคงจะมีการแถลงข่าวสรุปอีกครั้ง ซึ่งพนักงานสอบสวนคดีที่นครบาล
ของเบิร์น
ต้องไปดูว่า เขาต้องการให้มีการตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวน
นะครับ
ในเรื่องนี้ระดับตร.หรือไม่เพราะมันเกี่ยวพันกับผู้ต้องหาหลายคน
ก็
ถ้าเขาเสนอมาก็จะรีบพิจารณา ส่วนจะต้องย้ายบิ๊กโจ๊กมาช่วยราชการหรือไม่
แบบนี้นะครับ ผมก็
ผบ.ตร.บอกว่าตอนนี้ยังก่อน ขอตรวจสอบรายละเอียดก่อน ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
ถ้าใครเห็นแมปนี้เฉพาะ
นะ
เพื่อนผมนะที่เล่นเกมไฮเปอร์นะ แล้วก็ไอ้พวกที่มันอยู่โรงเรียนผมด้วยนะ
ฝากไปถึงตัวท่านสุรเชษฐ์
ก็
ท่านก็ต้องโดนการสอบ
ถ้าเห็นชื่อแมปแบบนี้นะ
เดี๋ยวนี้
แต่ชื่อผมมันต้อง สีแบบนี้สีแบบนี้ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยครับ ไม่เป็นไรนะครับ โอ้จะเอานี่มาทำไมเนี่ย
ผบ.ตร.บอกบ้านใครยังไม่ทราบเลยค่ะ
เพื่อนชอบชี้อะไรเออ
นี่ไปค้นตอนเช้าบ้านใครยังไม่รู้
ผบ.ตร.ก็ต้องได้รับรายงาน
ไม่แต่ถ้าเป็นอย่างที่ท่านรองโจ๊กบอกว่าหมายศาลไม่ได้บอก
โอเค
ว่าเป็นบ้าน รองโจ๊ก บอกแต่บ้านเลขที่
แต่ เอ๊ะระดับรองผบ.ตรท่านผบ.ตรก็น่าจะต้องทราบไหมคะ
และ
พิมพ์ผิดช่างมันเถอะ
ที่สำคัญเนี่ยมันอยู่หลังสโมสรตำรวจ
เดี๋ยวผมไปแก้เองครับ
ก็คือที่ทำงานของตำรวจหลายหน่วยงานเลยตรงนั้น
ถ้าใคร
คอมมานโดตำรวจไซเบอร์คือส่งที่กำลังไป
เห็นชื่อแบบเป็นแบบนี้สำหรับเพื่อนของ
กันชุดใหญ่เลยนะ
บอลคำว่าบอล
ก็เป็นอะไรที่
เป็นตัวหนังสือสีเขียวอย่างเงี้ยนะ
คือทีนี้ถ้าเกิดฟังคำชี้แจงของรองโจ๊กนะบอกว่าเรื่องเว็บไซต์พนันเนี่ยก็ชี้แจงว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเคยเข้าไปปราบปรามแต่ในโลกโซเชียลเขามีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งค่ะ
เหม็นอย่างเงี้ยนะสังเกตนะ สังเกตได้นะ ว่า ผมอยู่ในแมปนี้ ไอแมปที่สองจะเข้าแมปที่สอง
มินนี่ใช่ไหม
เป็นเจ้าแม่เว็บพนันเลย
คุยกัน
ก็ มาจากการของมินนี่ แล้วมินนี่เป็นใคร
มินนี่เนี่ยคือเป็นผู้ต้องหาถูกไหมแต่ทำไมถึงมีคลิปที่รองโจ๊กเนี่ยไปร้องคาราโอเกะกับมินนี่ล่ะ
ก่อนนะครับอาจจะไม่ได้อัดคลิปนานนะเพราะว่าติดเรียนนะ
บางช่วงหน่อยค่ะ
ติดเรียนจริงๆนะ คนอาจจะสงสัยว่าเป็นไข้ไปโรงเรียนหามอะไรวะ ก่อนนะ ให้ แม่ให้ไปนะ
เออ
ก่อนนะดีเลยนิดนึงนะ
เต็มคาราเบลเลย
ก็เป็นผู้ต้องหามินนี่เป็นผู้ต้องหา
คือวันนี้ท่านรองโจ๊ก มาทำงาน
ค่ะ
ไออีกแล้วนะ
เลี้ยงต้องใครมาร้องเพลงผมจะไปรู้เหรอ
คือบอกว่าลูกน้อง
ผมต้องรู้จักทุกคนเหรอที่มาในงาน
ไอบ่อยจริงๆนะ
แต่ที่ท่านผู้ชมก็ดูนะ
ค่ะ
เขาขึ้นไปร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน
คือผมนี่เป็นผู้ต้องหาเลยนะเป็นเจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์เลยนะมันก็
ก็นะ
แล้วในคลิปมี
ทำให้คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
ทนายตั้มไหม
ใช่ใช่คือทนายตั้ม
แมปนี้ผมให้โอ๊ตมาช่วยสร้างนะครับ
เป็นคนออกมาแฉเรื่องนี้ใช่ไหมแล้วก็บอกว่าจะมีทนายดัง
แต่ว่า
เรื่องนี้ด้วยซึ่งพอ
ผมให้โอ๊ตมาต่อเติมอะไรนิดหน่อย
เอ้า แต่ล่าสุดเจ้าตัวออกมาชี้แจงแล้วนะ
แต่แมปวัดได้ถ้าเจอ
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรแล้วก็พร้อมให้ทางตำรวจเนี่ยตรวจสอบด้วย
เดี๋ยวก่อน
ก็เป็นการเลี้ยง
ใครนี่
ตัว
ค่ะ
คนไทยหรือเปล่า
มีมินนี่ แล้วมีรองโจ๊ก แล้วไลฟ์ของเพลงกันแบบนี้นะ
ค่ะ
คือท่านบิ๊กโจ๊กก็บอกว่า เลี้ยงลูกน้องวันนั้นเนี่ยเลี้ยงลูกน้อง ใครจะพาใครมาผู้หญิงใครมาก็ไม่รู้ ยืนยันว่าไม่รู้จักผู้หญิงคนนี้ ไม่มีการติดต่อกันไม่เชื่อมโยงกันเลย
คนไทยหรือเปล่าคนไทยหรือเปล่าฮิ
เรื่อง
ไอ นี่
การ
ไป player ครับเตะเลยครับ
คือผมต้องเรียนว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันเลี้ยงลูกน้อง
โอเคนะไม่ใช่คนไทยนะ
เลี้ยง โอกาสเลี้ยงลูกน้องไปในตัวแต่ว่า ใครจะเอาใครมาผมก็ไม่รู้นะครับ
ชื่อก็น่าจะไม่ใช่คนไทย
ส่วนผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยผมเรียนว่าผมไม่รู้จักแล้วผมก็ไม่มีความเชื่อมโยงไม่มีการติดต่อไม่มีตัวกันนะครับนะเพราะฉะนั้น
ลองใส่ภาษาอังกฤษให้เขาดิ Hello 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 hello
นะครับแต่ว่าถ้าทำขึ้นเมื่อไหร่ก็ต้องขออนุญาตกันมันก็มีแค่นั้น
ที่ไหนวะ H E
แต่ตอน
hello
มินนี่เป็นยังไงเป็นแฟนของลูกน้อง
hello
คือตามรายงานเนี่ยมีภาพที่ดูใกล้ชิดสนิทสนมกัน
ครับ
คือ คนที่ติดต หลายคนอาจจะเอ๊ะหรือว่ามีความสัมพันธ์กันหรือเปล่าเป็นแฟนกันหรือเปล่านะคะคือบิ๊กโจ๊กก็ชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าภาพที่ลูกน้องของบิ๊กโจ๊กคุยกับพันตำรวจเอกภาคภูมิไปดูสนิทสนมกับลูก
ฟาก
ส่วนเรื่องครอบครัวชี้แจงว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปรับรู้ว่าลูกน้องทำอะไรมาบ้างถ้าหากว่าดีก็ต้องดำเนินคดี
บู ว ยังแอนโดบาดีพูดตุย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 
นิ้วไหนที่ร้ายก็ต้องตัดทิ้งไป
นี่ฮะ
สงสัยเราเรียน
ที่เป็นข่าว
ผมเลิกเร็วเกินไป
คือร้องเพลงเนี้ย ผมก็มองว่าหลักฐานถูกไหม
เลิกเร็วกว่า
เราเรื่องบอก
ปกติ
ก็เป็นงานเพลง
เลิกดึกเลิกดึก
ที่จะร้องไม่รู้ร้องกับใคร แต่หลักฐานอะไรที่มันเชื่อมโยง
ก็ไม่ดึกหรอก
นะ
เลิกสัก
ฉะนั้น
5:30
ช่วงหน้าเราย้อนไปดูนะครับว่าปฏิบัติการเรื่อง
ผมกลับ5:30ใช่
จริงๆมันมีความ
เปล่าวะ ไม่
แย้งหรือว่ามันมี กับเรื่อง การพยายาม
คนไทยเปล่าเนี่ยไม่ใช่คนไทย
ผมได้คุยกับ
คนอังกฤษหรือเปล่าวะ
โดยบังเอิญนะเมื่อวัน
คนทางไหนเนี่ย
เมื่อเช้านี้ก็นำทีม
เตะแม่ง
นะครับ
เอาเลย
มาที่บ้าน ก็พยายามแกะรอยบทสนทนาบาง
อาจจะมารีวิวแมปที่ซ้อมปืนนะครับโอ๊ตอาจจะรีวิวนี้ไปแล้วนะครับ
ทางคุณจรูญเกียรติกับรองโจ๊ก
เรามารีวิวแมปด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ผมไม่รู้เรื่องนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผม
กำลังรีบไปค่ะ
โอเคนะครับ ก็
มาดื่มแรด แต่จะ
คุณคิดยังไงบ้างกับเพลงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเพลงขึ้นมา3 2 1เอ้ยยัง3 2 1คุณเป็นยังไงกับเพลงนี้นะครับ คุณรู้สึกยังไงกับเพลงนี้นะครับ รู้สึกเคารพนะครับ คุณต้องรู้สึกเคารพนะครับ แค่นี้ครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์